สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา พิรมภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะมาติดตามกันถึงการเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มค่ะ ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ท่านก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็ม จังหวัดพังงา โดยเปิดผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะ มีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและผู้บริหารส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนจังหวัดพังงาเข้าร่วมค่ะ ทางพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงาเนี่ยนะคะก็เป็นที่ภาครัฐและก็ภาคท้องถิ่นเนี่ยร่วมกันจัดสร้างเพื่อทำการถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์สึนามิที่เข้าถาโถมหมู่บ้านน้ำเค็มแล้วก็ชีวิตของชาวบ้านที่หนีภัยคลื่นยักษ์เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 นะคะหลายๆคนคงจะจำกันได้อยู่ดีนะคะรวมไปถึงจะต้องต่อสู้กับความสูญเสียจากภัยพิบัตินะคะแล้วก็ในแต่ละส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ถูกสร้างสรรค์ขึ้นจากประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญซึ่งเกิดจากการเรียนรู้บทเรียนในอดีตแล้วก็เล่าขานผ่านส่วนจัดแสดงนิทรรศการนอกจากนี้ก็ยังมีการบอกเล่านะคะจากปากคำของชาวบ้านผู้รอดชีวิตวัตถุพยานแล้วก็สิ่งของที่เกี่ยวกับเหตุการณ์วิปโยคในครั้งนี้แสดงให้เห็นแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจสิ่งที่จะต้องเผชิญต่อไปในอนาคตข้างหน้าค่ะขณะนี้ทางพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มเนี่ยก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เข้าชมได้แล้วทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็มีการจัดพิธีเปิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะทั้งนี้เนี่ยก็มีทางด้านของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยท่านนายกพูดในการเปิดงานตอนหนึ่งนะคะบอกว่าภัยพิบัติ 26 ธันวาคม 2564 เนี่ยตอนนี้ผ่านมาแล้วถึง 18 ปีภาพเหล่านั้นยังตาตรึงนะคะอยู่ในจิตใจทุกคนจำได้ตอนนั้นยังเป็นทหารอยู่แล้วก็ใช้กำลังทหารเนี่ยลงไปช่วยดูแลและผลกระทบที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บผู้สูญเสียทรัพย์สินบ้านเรือนภาพเหล่านี้นะคะก็ยังอยู่ในหัวใจของทุกๆคนมีการจัดกิจกรรมขึ้นทุกปีในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบส่วนชุมชนบ้านน้ำเค็มนะคะรัฐบาลเนี่ยเขาก็ได้มอบหมายให้จัดหางบประมาณสร้างพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มเพราะว่าความเสียหายเหล่านี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบในด้านของจิตใจอย่างประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลนะคะมีความมุ่งหวังให้หน่วยงานท้องถิ่นแล้วก็เอกชนโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบมามีส่วนร่วมนะคะในการบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวเพิ่มโอกาสให้กับท้องถิ่นคุณค่าพิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการเตือนใจให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะว่าสามารถจะ อยู่กับธรรมชาติได้อย่างไรในอนาคต มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ป้องกันภัยนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ได้มาจากการสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินจำนวนมาก สถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอีก เพราะว่าในโลกของเรานะคะก็มีปัญหาจากสภาพภูมิอากาศ อย่างภูเขาไฟใต้ทะเลก็มีการระเบิดไปแล้ว จึงต้องช่วยการรักษาโลกใบนี้ที่มีอยู่เพียงใบเดียวให้เกิดความสมดุลให้ได้ พิพิธภัณฑ์สึนามิแห่งนี้เนี่ยก็สร้างอยู่บนพื้นที่กว่า 5 ไร่นะคะ โดยอาคารจัดการแสดงก็เป็นอาคารชั้นเดียว ด้านหน้าออกแบบเป็นเส้นโค้งในรูปแบบของคลื่นนะคะ แล้วก็มีช่องเปิดรับแสงเป็นทรงกลมแบบฟองคลื่นกระจายอยู่ตามความยาวของอาคารทำให้ภายในอาคารค่ะเกิดที่ว่างคล้ายกับท้องคลื่นยาวตลอดห้องจัดแสดงนะคะ โดยมีหอเตือนภัย ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องมือประมงพื้นบ้าน เป็นแลนด์มาร์คที่ทำให้ผู้มาเยี่ยมเยียนเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปชมทัศนียภาพโดยรอบ แล้วก็แบ่งเป็นส่วนจัดแสดงภายนอกอาคารนะคะ จัดแสดงเรือประมง2ลำ ก็จะมีสีส้มแล้วก็สีฟ้า เป็นเรือที่ถูกคลื่นสึนามิเนี่ยพัดเข้ามาจากชายฝั่งนะคะ แล้วก็เหลือเป็นร่องรอยเอาไว้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัตถุพยานที่สำคัญของเหตุการณ์ในครั้งนั้น ภายในค่ะมีพื้นที่สำหรับเจ้าหน้าที่ในการให้บริการข้อมูลนะคะ แล้วก็มีห้องมัลติมีเดีย จัดฉายวิดีทัศน์เกี่ยวกับเหตุการณ์ภัยสึนามินำเข้าสู่เนื้อหาแล้วก็การจัดแสดงนิทรรศการนะคะ ส่วนการจัดแสดงนิทรรศการเนี่ยก็ร้อยเรียงเรื่องราวประกอบวัตถุจัดแสดง ซึ่งก็เก็บรวบรวมจากสถานการณ์ธรณีพิบัติภัยสึนามิที่เกิดขึ้นในไทย โดยเริ่มจากโซนที่1นะคะ สันฐานของบ้านน้ำเค็ม โซนที่2ก็คือเรื่องเล่าจากผู้ประสบภัยหมู่บ้านน้ำเค็มนะคะ แล้วก็มีนาทีเผชิญหน้าแล้วก็หนีภัยด้วยค่ะ ในส่วนของโซนที่3เนี่ยก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นธรรมชาติของสึนามิ โซนที่4นะคะก็จะเล่าในเรื่องของวัตถุต่างๆนะคะ ส่วนโซนที่5แล้วก็โซนที่6จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องที่เกิดขึ้นภายหลังจากประสบภัยพิบัติแล้วนะคะในด้านของการเรียนรู้แล้วก็การป้องกัน สุดท้ายค่ะอยู่ในโซนที่7นะคะอันนี้ก็จะเป็น บ้านแล้วก็พื้นที่ที่ให้ชุมชนเนี่ยเข้าไปใช้สอยทำกิจกรรมของชุมชนนะคะ ขณะที่ภูมิทัศน์โดยรอบอาคารเนี่ยก็สวยงามกลมกลืนกับธรรมชาติชายฝั่ง พิพิธภัณฑ์นี้ค่ะก็สะท้อนให้เห็นถึงภาพอันโหดร้ายของสึนามิ ผ่านความเจ็บปวดของชาวหมู่บ้านน้ำเค็มนะคะ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือบทเรียนแล้วก็เสียงเตือนที่ทุกคนเนี่ยควรหาโอกาสเข้าไปชมสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะทั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะหากใครต้องการที่จะเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็สามารถไปได้ยกเว้นวันจันทร์กับวันอังคารนะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ย เชื่อว่าคนไทยที่เกิดทันแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ ก็ยังคงจำได้เป็นอย่างดีนะคะ วันที่ 26 ธันวาคมที่ทำให้ประเทศไทยของเรานะคะ เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน อย่างมากมายจนประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวค่ะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเหมือนการย้อนเตือนใจนะคะว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติได้อย่างไรต่อไปซึ่งก็จะต้องมีการป้องกันแล้วก็เตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะคะต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูการในเรื่องของกัญชากันบ้างดีกว่าค่ะอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้ได้มีการให้ปลดล็อกกัญชาพ้นจากบัญชียาเสพติดแล้วนะคะซึ่งก็จะมีผล120 วันหลังจากที่ได้มีการลงในราชกิจจานุเบกษาค่ะทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ออกมาพูดถึงนะคะว่าตามนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาพืชกัญชากัญชงเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และก็สุขภาพเนี่ยตลอดจนพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าอุตสาหกรรมต่างๆให้เกิดประโยชน์ในการเสริมสร้างรายได้ของประชาชนโดยทางกระทรวงสาธารณสุขเองค่ะเขาก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะเริ่มตั้งแต่การประกาศใช้พระราชบัญญัติยาเสพติดฉบับที่ 7 ก็คือเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2562 3 ปีที่แล้วนะคะเพื่อปลดล็อกกัญชาให้ใช้ในทางการแพทย์และในปี 2563 นะคะก็ได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขมีการปลดล็อกส่วนต่างๆของกัญชาออกจากยาเสพติดยกเว้นช่อใบใบติดช่อแล้วก็เมล็ดกัญชานะคะที่ยังคงเป็นยาเสพติดอยู่เพื่อให้สามารถนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอันเป็นประโยชน์ในการเพิ่มพูนมูลค่าเศรษฐกิจแล้วก็เอื้อต่อการปลูกในแต่ละครัวเรือนค่ะรวมไปถึงการนำไปใช้ประโยชน์เพื่อดูแลสุขภาพนะคะจึงนำไปสู่การถอดกัญชาออกจากยาเสพติดประเภทที่ 5 สอดคล้องกับประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาก็ได้จัดทำร่างนะคะประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5ซึ่งก็ได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านก็บอกว่าหลังจากที่ได้มีการลงนามในประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้น 120 วันหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาทั้งนี้เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็ประธานรัฐสภาเพื่อทำการพิจารณานำเข้าสู่กระบวนการตาเป็นพระราชบัญญัตินะคะแล้วก็จะได้มีผลบังคับใช้โดยเร็วต่อไปทั้งนี้เนี่ยก็การมีกฎหมายเฉพาะของกัญชากัญชงขึ้นมาก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะเพื่อยืนยันว่ากัญชากัญชงเนี่ยได้พ้นจากความเป็นยาเสพติดแล้วแต่ก็มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องมีการควบคุมอยู่เพื่อให้เป็นประโยชน์ของประชาชนเองตามนโยบายของทางรัฐบาลซึ่งหลักการแล้วก็เหตุผลของร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงฉบับนี้ก็คือส่งเสริมให้กัญชากัญชงเนี่ยค่ะ เป็นพืชที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายก็คือเป้าหมายแรกนะคะ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ พัฒนาภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทย เป้าหมายที่ 2 ก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีทางเลือกในการดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ แล้วก็เป้าหมายที่ 3 ค่ะ ให้เกิดการเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจและก็อุตสาหกรรม สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนนะคะ จากการปลูก การผลิต การขายผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชง รวมทั้งสารสกัดค่ะ ในส่วนของเป้าหมายที่ 4 เขาก็บอกว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนานวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นทั้งพืช แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงด้วยนะคะ ในส่วนเป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายที่ 5 ค่ะ ก็บอกว่าเพื่อเป็นการคุ้มครองประชาชน ซึ่งอาจจะได้รับอันตรายจากการบริโภคกัญชากัญชง และป้องกันการใช้กัญชากัญชงในทางที่ผิดด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการสนับสนุนพืชกัญชากัญชงเนี่ยนะคะ ในทางการแพทย์แล้วก็ดูแลสุขภาพตนเองด้วย ก็จะได้มีการวิจัยการศึกษาตลอดจนการพัฒนาแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์ในการเสริมสร้างรายได้ของประชาชนในลำดับถัดไปด้วยค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เขาบอกว่าการปลูกกัญชากัญชงเนี่ยนอกจากที่จะมาช่วยในการรักษาโรคต่างๆแบบที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถนำมาเพิ่มเป็นมูลค่าเพื่อที่จะผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นสินค้าต่างๆในการส่งออกเพิ่มมูลค่าแล้วก็เสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนไทยด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีๆนะคะ ที่ตอนนี้ได้มีการปลดล็อกกัญชาพ้นจากยาเสพติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของอุทยานแห่งชาติกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่าตอนนี้มี 9 อุทยานแห่งชาติที่คว้าไอเดียถังขยะรักโลกนะคะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านนายดำรัสโพประสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะก็บอกว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาออกแบบถังขยะในอุทยานแห่งชาติค่ะให้มีมาตรฐานสวยงามกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมในพื้นที่นะคะแล้วก็ส่งเสริมให้เกิด กิจกรรมการคัดแยกขยะอย่างถูกประเภทสามารถที่จะนำขยะแต่ละประเภทเนี่ยไปใช้ประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่าได้อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดเก็บข้อมูลปริมาณขยะเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลการรายงานปริมาณขยะมูลฝอยในอุทยานแห่งชาติและเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับอุทยานแห่งชาติด้วยค่ะทางกรมอุทยานแห่งชาตินะคะจึงจัดกิจกรรมการประกวดออกแบบถังขยะในอุทยานแห่งชาติขึ้นโดยกำหนดแนวทางการดำเนินกิจกรรมเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 เงื่อนไขด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยเงื่อนไขแรกนะคะใช้วัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นวัสดุที่เหลือใช้นะคะหรือว่าวัสดุรีไซเคิลค่ะ ในแบบที่ 2 ส่วนประกอบที่2เนี่ยนะคะก็จะเป็นรูปแบบของถังขยะมีความเหมาะสมกลมกลืนสวยงามเข้ากับรูปแบบของอาคารนะคะแล้วก็ภูมิทัศน์ของอุทยานแห่งชาตินั้นๆค่ะในเงื่อนไขที่3เนี่ยนะคะก็จะบอกว่าเป็นถังขยะที่แยกประเภทอย่างน้อย3ชุดชุดละ3ถังมีฝาปิดมิดชิดค่ะและในส่วนที่4นะคะก็จะบอกว่าจะต้องสะดวกต่อการใช้งานและก็สะดวกต่อการบำรุงรักษานะคะซึ่งมีอุทยานแห่งชาติที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยประกวดการออกแบบถังขยะในอุทยานแห่งชาติกว่า 133 แห่งค่ะจากอุทยานแห่งชาติทั้งหมดนะคะ155 แห่ง แล้วก็ได้มีการอนุมัติงบแบบ 121 แห่งค่ะซึ่งผลการดำเนินงานตามเงื่อนไขและก็แนวทางการตัดสินเนี่ยนะคะก็ได้รับรองผลงานไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ย56 แห่งด้วยกันที่มีคะแนนรวม85% ขึ้นไปโดยพิจารณาจากภาพถ่ายนะคะคลิปวิดีโอที่มีการแสดงผลงานที่จัดทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามเงื่อนไขแล้วก็เข้าร่วมโครงการเพื่อมอบรางวัลค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีประกาศนียบัตรนะคะที่ทางผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติเนี่ยบอกว่าการประกวดการออกแบบถังขยะในอุทยานแห่งชาติระดับดีเยี่ยมนะคะตอนนี้ก็ออกมาผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ1แห่งได้แก่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะในระดับดีมาก3แห่งนะคะก็คืออุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติไซโยกนะคะในส่วนของระดับดี5แห่งก็คือได้แก่อุทยานแห่งชาติภูเรือค่ะอุทยานแห่งชาติเขา15ชั้นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะคะอุทยานแห่งชาติออบขานและอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยค่ะนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้นนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับอุทยานแห่งชาติต่างๆด้วยนะคะที่ได้มีการคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้มีการปรับนำเอาถังขยะต่างๆเนี่ยมาปรับให้เข้ากับภูมิทัศน์ภายในอุทยานแห่งชาตินั้นๆรวมถึงช่วยในการลดปัญหาและก็การคัดแยกขยะได้ด้วยอีกทางหนึ่งด้วยค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันตอนนี้หลายๆพื้นที่เนี่ยก็เริ่มที่จะมีฝนตกกันบ้างแล้วนะคะก็จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของยุงลายค่ะตอนนี้ทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะท่านก็ออกมาบอกว่า คาดการณ์ว่าไข้เลือดออกในปีนี้เนี่ยจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเงียบหายไปถึง2ปีด้วยกันในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกตั้งแต่เมื่อวันที่1มกราคมที่ผ่านมานะคะยาวมาจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็พบผู้ป่วยที่มีความป่วยจากไข้เลือดออกแล้วเนี่ยนะคะ193 รายพบมากที่สุดในภาคกลางรองลงมาคือภาคเหนือค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ตามลำดับนะคะจังหวัดที่พบผู้ป่วยมากที่สุดเลยก็คือกรุงเทพมหานครเลยค่ะสมุทรปราการนะคะแล้วก็นครปฐมกลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยสูงสุดนะคะก็คืออยู่ที่ 5-14 ปีจำนวน 61 รายค่ะรองลงมาเนี่ยก็อยู่ที่ 24 ปีนะคะจำนวน 48 รายแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ 2 รายด้วยกันค่ะลักษณะอาการของไข้เลือดออกนะคะคุณผู้ฟังเขาก็บอกว่าจะมีไข้สูงเฉียบพลันค่ะแล้วก็ไข้เนี่ยก็จะสูงตลอดทั้งวันประมาณ 2-7 วันนะคะปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวอาการส่วนใหญ่ก็จะมีหน้ามืดตาแดงนะคะแล้วก็จะมีจุดแดงๆเล็กๆขึ้นตามตัวแขนขาไม่มีอาการไอไม่มีน้ำมูกแต่มักจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแล้วก็เบื่ออาหารร่วมด้วยต่อมานะคะไข้ก็จะลดลงซึ่งระยะที่ไข้ลดเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอาการรุนแรงแล้วก็อาจจะมีภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ขอให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันสังเกตบุคคลในครอบครัวนะคะหากมีไข้สูงลอยเกิน2วันแล้วก็เช็ดตัวหรือว่ากินยาลดไข้แล้วแต่ไข้ไม่ลดนะคะจะต้องรีบพาไปพบแพทย์หรือว่าสถานบริการทางสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านโดยด่วนเลยค่ะนี่ก็จะต้องดูแลกันด้วยนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเขาบอกว่า 5-14 ปีเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ป่วยในโรคของไข้เลือดออกมากที่สุดนะคะก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปร.กองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดใน แต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง 31 มีนาคม 65 เพิ่มเติมโทร 0967564151